สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดาวมี 10 ท่าในการลดหน้าท้องสำหรับมือใหม่นะคะ เป็นท่าที่ง่าย แล้วก็คุณสามารถนอนทำตามได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจวิธีการเกร็งหน้าท้องนะคะ ก็คือง่าย ๆ เลยเราแค่เกร็งให้มันรู้สึกแข็งนะคะ ลองจับดูเนาะหรือว่าตอนที่นอนนะคะ พยายามหมุนข้อสะโพกให้หลังล่างของเราติดไปกับพื้นเลยนะคะ หลังล่างจะได้ไม่เจ็บเวลาที่เราออกกำลังกายด้วยนะคะ ก็ถ้าสำหรับในวันนี้เนี่ยจะใช้ เวลาท่าละ 30 วินาที มาเริ่มกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มด้วยท่าแรกเลยนะคะ ก็คือท่า crunch นั่นเอง นอนลงไปนะคะ แล้วก็เวลา crunch นะคะ ขึ้นมาข้างเดียว ชนกับเข่าฝั่งตรงข้ามนะคะ พร้อมกับหายใจออกค่ะ แบบนี้นะคะ ประคองคอไว้ค่ะ เราจะได้ไม่ปวดคอ ค่อยๆทำนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะไม่รีบ เพราะว่าเราอยากโฟกัสกล้ามเนื้อให้มันโดนมากที่สุดนะคะ สลับข้างค่ะ ไป ต่อไปนะคะจะเป็นท่า bike crunch ค่ะ นอนลงไปเลยนะคะ ให้คอเราพักไปกับเสื่อเลยเนาะแล้วก็กดหลังล่างติดกับพื้น จากนั้นนะคะ ให้เราดันขาของเราขึ้นมานะคะ ยกเข่าขึ้น แบบนี้นะคะ อย่าให้ส้นติดพื้นนะคะ ยกจากพื้นนิดนึง เราจะได้ใช้หน้าท้องในการเกร็งนะคะ แล้วก็ออกแรงด้วย ค่อยๆเตะออกไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ท่าที่ 4 ของเราค่ะ เป็น side crunch นะคะ ตรงนี้ให้เราประคองคอยกขึ้นนิดนึงนะคะ จากนั้น มาฝั่งนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งสลับกัน ได้หน้าท้องข้างๆ แล้วก็หน้าท้องล่างนะคะ ต่อไปพลิกตัว แบบนี้นะคะ แล้วก็ side crunch นะคะ ถ้าคล้ายๆเมื่อกี้ค่ะแต่ว่าเราจะนอนตะแคง เปลี่ยนข้าง ไป อันนี้ท่าที่6ของเราแล้วนะคะวันนี้เหลืออีกแค่4ท่าเท่านั้นเนาะ ท่าไม่ยากมากนะคะแต่บอกเลยค่ะว่าถ้าเราทำต่อเนื่องแล้วก็คุมอาหารด้วยเนี่ยเห็นผลลัพธ์แน่นอนนะคะ ต่อไป นอนลงไป ยกเท้าไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นสับ ไปอย่างนี้ แล้วก็ลง สับระหว่างขานะคะ ลง ต่อไปคว่ำตัว จากตรงนี้นะคะแล้วก็ยกให้เข่าของเราลอย ยกแขนขึ้นสองข้างค่ะ เสร็จปุ๊บแตะศีรษะนะคะแตะไหล่ พยายามให้แกนกลางลำตัวของเรานิ่งมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ อย่าให้ตัวส่ายไปมา โอเค และท่าต่อไปนะคะท่านี้ใครที่เป็นมือใหม่สุดๆให้เป็นทำเป็นท่าแพลงก์อย่างเดียวนะคะแต่ใครที่ทำไหวนะคะให้ทำเป็นท่า mountain climber เสร็จปุ๊บ ยกขา ไปด้านหลังนะคะ เหมือนเดิมท่านี้อย่าให้ตัวเราส่ายนะคะ ฟิกซ์ลำตัวไว้ แกนกลางลำตัว ทำให้ขนานกับพื้นนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไป flutter เนาะ นอนลงไปนะคะ แล้วก็ drop ขามาทีละข้าง เสร็จเรียบร้อยค่ะ <laughs> สำหรับของวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย